สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Shopping Street กันนะครับ อี พี ที่แล้วอ่ะจะเป็นในส่วนของการเล่น Tutorial แล้วก็สอนแนะนำวิธีการเล่นเกมนี้กันนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาเล่นแต่ละด่านแต่ละด่านของเกมนี้กันเลยนะครับ ซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่เคลืมอธิบายทุกคนเพิ่มเติมตรงที่เอ่อไอเกม Shopping Street เนี่ยคือมันจะให้เราเล่นเอ่อ พื้นที่ละ สี่ อี พี สี่ เลเวลในการเล่นกัน ซึ่งในแต่ละแต่ละที่อ่ะมันจะไม่มันจะไม่ใช่ location เดียวกัน ถ้าเป็นใน tutorial ที่เคเล่นไปเมื่อกี้จะเป็นในส่วนของเมืองฮอสตัน น่าจะอยู่แถวสหรัฐอเมริกามั้งครับ ซึ่งมันก็จะมีให้เล่นทั้งหมด สี่ จุด ก็คือจะเป็นฮอสตัน แล้วก็ชิคาโก แล้วก็ลอสแอนเจลิส แล้วก็นิวยอร์ก ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในโซนของฮอสตันกันก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของด่านที่สองกัน ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเราก็คือ มันจะมี deadline ให้ทั้งหมด แปด วันทำ goal line ให้ได้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แค่นั้นแหละ ทำได้มันเก่งละแค่นั้นแหละ อืมเพิ่มเติมตอนเนี้ยเราเข้ามาใช่ไหมมันจะระบบเกมอ่ะมันอย่างมันไม่ช่วย support เราตรงที่มันจะแนะนำว่าจุดที่เราขายดีที่สุดอ่ะมันจะอยู่ตรงไหนที่มีโอกาสมากขึ้น ซึ่งจริงๆในจริงๆสามารถวางตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ากลยุทธ์ที่ว่าเคแนะนำคนดูไปกับการรับชมคลิปวิดีโอเมื่อ อี พี ที่แล้ว ก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราวางหัวกระท้ายเอาไว้นะครับในส่วนของร้านค้า แนะนำให้วางร้านนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นอ่ะมันสามารถจุคนได้สูงสุดอ่ะถึงห้าคนเลย แล้วก็ gold per minute ต่อคนอ่ะที่ว่าสินค้าในร้านอ่ะจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เคขออนุญาตเรียกดอลลาร์เป็นบาทไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าสกอร์ที่ขึ้นตรงเนี้ยมันก็เป็นจำนวนเงินแบบนี้แหละ เคไม่อยากไปนั่งคูณสามสิบคูณสี่สิบอยู่ เพราะว่าเคก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราทำการ fast mode แล้วก็เริ่มเกมไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนเวลาเคเล่นอ่ะ ปกติเคอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สองพันห้าร้อยเลยดูดิ ทันไหมวะ ทัน โอ้ไม่ทันได้คนเดียวไม่ได้สักคนเลย โอ้ my god อย่างน้อยเทคนิคเนี้ยโคตรขี้โกงมากสำหรับการเล่นด่านแรกๆนะครับ เพราะว่าแบบมันรองรับคนได้ทุกคนเลย ตอนเนี้ยประมาณนี้ได้ละ เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเคจะดองตังขอดูหน่อย จริงๆเคสามารถเช็คได้นะว่าแบบไอ ไอไอเนี้ยหรือว่า bus stop มันใช้เงินห้าพันวะเอาเอาดิ กดเลย ตอนนี้ก็คือแบบฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราจะซื้ออันนี้เพิ่มทอยจะเป็นเจ็ดพัน ก็คือกลยุทธ์อะสมมติเราทำหัวท้ายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามีตังเปิดร้านที่สามได้ก็คือเปิดตรงกลางมาเลยครับ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มในส่วนของฝั่งฝั่งซ้ายตรงนี้เสร็จก่อน แล้วค่อยทยอยมาฝั่งขวา Bus stop ห้าพันจริงด้วยคนดู เดี๋ยวตอนนี้เราทำการอัปเกรด อัพมันต้องอัปเกรดร้านค้าไปก่อนดีไหมวะ เค เคอ่ะไอ้นี่แล้วแต่คนแล้วแต่ทุกคนตัดสินใจเลยนะครับ จริงๆเราจะทำ bus stop เพื่อเอาคนเพิ่มก็ได้ หรือเราเราจะเราเราจะแบบอัปเกรดร้าน เดี๋ยวเคเอา bus stop เพิ่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยมันดีตรงที่สมมติว่าเรายังไม่เริ่ม next day ใช่ไหมแต่เรามีเงินซื้อ bus stop อะเราสามารถกดได้เลยนะครับ มันจะทำการ gen คนมาให้แล้วเราก็ ให้คนตรงเนี้ยมานั่งซื้อข้าวของเราได้เลย เดี๋ยวเคจะวางในส่วนของตัวหนังสือพิมพ์ไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเคจะดักคนให้เข้ามาอ่าน เดี๋ยวมันรองรับคนไม่ทัน เพราะตอนเนี้ยเคบอกเลยว่าทุกคนรอดูความแตกต่างได้เลยแล้วว่าเมื่อมีคนเดินผ่านเส้นทางแล้วใช่ไหมบวกกับ bus stop คนมันจะเยอะมาก เยอะมากจนคิดว่าเดี๋ยวเคต้องอัปเกรดอะ เขียวเคอยากจะฟาร์มเงินให้ได้ห้าพันแล้วเคจะอัพตรงนี้ก่อนแล้วค่อยค่อยไปอัพหกพัน มันไม่ต้องรีบเปิดร้านที่สามก็ได้อะครับ เพราะว่าถ้าอัปเกรดร้านอ่ะมันจะเพิ่มในส่วนของคนรองรับได้มากขึ้นมันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งอ่ะ สแปมเลยครับ สแปมอย่างเดียว เอาสแปมไม่ได้คนเต็ม โอ้โหเจริญ ได้หกพันไหม ไม่ได้เหรอเสียดายจัง เนี่ยวางวางวาง music ดักไว้ก่อน เดี๋ยวเกม เนี่ยเห็นไหมมันข้อดีของมันอ่ะ มันจะดักคนได้เยอะมากเลยคนดู เออจุดจุดจุดหนึ่งอ่ะมันดักมันดักได้สี่คน music ก็ดักได้สี่คนเหมือนกัน ตอนนี้คิดจะดักคนไว้สิบหกคน พอดักได้สิบหกคนใช่ไหม ถ้าสมมติเรา lucky อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เลือกเข้าร้านขาย ขายขายอุปกรณ์ของเล่นอ่ะ มันก็จะแบบมาเข้าร้านสินค้านี้ทันทีเลย แม่งโคตรดีอ่ะ แต่ตอนนี้เราจะฟาร์มตังค์ให้ถึงเจ็ดพันนะครับ แล้วก็เปิดร้านที่สาม ตอนนี้คิดว่า gold line น่าจะถึงละ อ่า gold line ถึงละ เนี่ยเราก็ดักตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวคนก็จะเข้าร้านนี้เลย เนี่ยเรียบร้อย ยังไม่ทันวางเลยชนะซะละ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วแล้วก็ติดตามผลงานเกมมาตลอดยังไงต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย เย้